คูโบต้า แอล สี่สิบ ครับ พลังเทอร์โบมาแล้ว วันนี้เปิดอ่า ตัวด้วย แอล สี่สิบ นะครับ ปั่นนาโลมครับ แปลงนี้รถเกี่ยวติดด้วยนะครับแปลงนี้นะครับ วันนี้มาก็สามคันนะครับ มาแล้ว มาดูกันนะว่าโลมแค่ไหนครับ มาแล้วครึ่งคัน ยกล้อ ยกล้อแล้ว เอา ยกที่หนึ่งผ่านไปครับ ถอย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  ขำอกเว้ย เอาอยู่เลย เราต้องมีเทคนิคนะครับ
เฮ้ยนี่มันคันหลังมันตัวอะไรวะนะมันดุกเนี่ย
เออ เออมาเร็วจังอะ โอ้โห ช่างหนู โอ้ช่างหนูไปพิ้วเลยอ่ะ โอ้โห อ่ะ อืมฝั่งนี้ไปไม่ได้เลยฝั่งนู้นก็น่าจะเป็น แอล ห้าสิบ ครับ ขำอกไปแล้ว แปลงนี้นะครับช่างหนูบอกว่ารถเกี่ยวติดเลยนะ ไปได้ไหม ถึงกับต้องยืดพายกันเลยครับแปลงนี้ครับ ฝั่งนู้นเป็น แอล สี่สิบเจ็ด แต่ยังไปไม่ได้เลยอ่ะ โลมนะครับดูอู้ อู้ ไปไม่ได้แล้วเหรอ เขาทิ้งเลยอ่ะ เขาทิ้งเลยไง อะไร เขาบอกมาลากเขาหน่อย ดูครับต้องถึงกับยืดพายเลยรอเลยนะ ฟังเสียง วู้ เอา ถึงกับต้องลากแล้วครับยกที่หนึ่งผ่านไปครับ เดี๋ยวเปิดทางก่อน อยู่ สองร้อยห้าสิบ โอ้โห วิชาวิชานะ
เกาะเกาะด้วยลงรถไม่ได้เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวแม่ตี
<laughs> ลงรถไม่ได้ด้วย ลงรถไม่ได้ก็มา เขาถามว่ารับรับแผนกลากโซ่ไหม อ๋อเหรอเนี่ย นี่นะครับโลมนะครับรถเกี่ยวเขาว่าแปลงนี้สุดเหมือนกันนะครับ
น้ำมันก็ปาไปแล้วสองร้อยเดี๋ยวเปลี่ยนห้าสิบบาทก็ได้ ค่ากาแฟครับ
ไปไปแบบไม่รออ่ะ นู่นน่ะ
ให้ตายอย่างนั้นน่ะ
เอาเราเข้ามาเอาเรามาฆ่า เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยจะรีบไปไหนแล้วใจเย็น
ถึงอย่าบอกนะถึงกับต้องเอ่อลาก ลากปั่นแหละ โหมันยากตรงนี้แหละพี่น้อง หนึ่งดอกผ่านไปครับขึ้นไปแล้ว รถเกี่ยวติดเนี่ย สี่เจ็ดครับ เอาแล้วควันเริ่มออก เอาหลังจากดึงขึ้นครับ แอล สี่สิบ หนึ่งแปด เอส พี จะติดไหมเนี่ย มาครับ ดูอ่ะครึ่งคันน่ะ เอา คันเล็กก็จะลำบากหน่อยครับ ดูแค่คนก็รู้ว่าโลมแค่ไหนครับ <laughs> คนคานไม่มีล่ะ ดูช่างหนูมาแบบสบายอ่ะ โดนบี้ตูดแล้ว โดนบี้แล้ว เน่ <laughs> โหไปแบบชิวๆอ่ะช่างหนูอ่ะ อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ